Mr.Econ เศรษฐศาสตร์ภาษาคน เข้าใจง่าย ย่อยไว
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่จินอีกครั้งแล้วนะครับ กับ Mr.Econ เศรษฐศาสตร์ภาษาคนครับนะครับและวันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการหาความยืดหยุ่นไขว้นะครับ หรือว่า Cross Elasticity นะครับ มาเริ่มเลยนะครับ ความยืดหยุ่นไขว้คืออะไรนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายนะ ก็คือสมมุติว่านะ เรากำลังสนใจสินค้าหนึ่งอยู่นะครับ อย่างเช่นเราเดินไปดูเสื้อที่ Uniqlo เราบอกว่าโหพี่ตัวนี้ชอบมากสีขาวคอกลมนะครับไซส์ M นี่หนูรักหนู love เลย ราคา 200 บาทกำลังจะตัดสินใจซื้อแล้วนะครับ แต่เราเหลือบหันซ้ายฟึบนะฮะไปเจอกับซาร่าเสื้อสีเดียวกันไซส์เดียวกันเหลือ 180 บาท เห็นไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือเฮ้ยเราสนใจเสื้อของ Uniqlo อยู่นะ แต่อยู่ดีๆอ่ะราคาของสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้องดันมากระทบกับปริมาณความต้องการซื้อของสิ่งที่เราสนใจอยู่ คือไอ้ราคาของเสื้อ Uniqlo อ่ะมันก็อยู่ของมันเฉยๆปกติเลย แต่ไอ้ราคาเสื้อของซาร่ามันดันลดนะครับ ก็คือราคาของสินค้าอื่นเนี่ยมากระทบกับความต้องการซื้อของสินค้าที่เรากำลังสนใจอยู่นะครับ มันเลยเป็นที่มาของความยืดหยุ่นไขว้นะครับพูดยากมากคำนี้นะฮะเรามาดูกันนะครับ สูตรมันคืออะไรนะครับ E x y e ตัวนี้คือ elasticity นะครับ x y แทน 2 สินค้านะครับ สินค้า x และสินค้า y นะครับ หรือถ้าไปอ่านเทคบางเล่มนะครับเขาจะเขียนอย่างนี้ เป็นตัว e อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เขียนตัว c นะครับ ก็ได้เหมือนกันความหมายเดียวกันนะครับ วิธีการแปลความหมายนะครับ อันนี้พี่ให้ไว้เลยนะ ปกติแล้วเนี่ยการแปลความหมายในทางเศรษฐศาสตร์นะครับ เราจะแปลล่างขึ้นบนเสมอนะครับ แปลยังไงก็คืออ่ะนี่ดูนะครับ เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงนะอ่ะดูทีตัวดูทีตัวอย่างงี้มานะครับไอ้ตัวนี้คือเปอร์เซ็นต์ถูกไหมนะครับเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยคือ change in หรือว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันคืออะไรก็คือเมื่อราคาสินค้า y นี่ไงสินค้า y ถูกไหม P คือราคา y คือสินค้านะครับ เมื่อราคาสินค้า y เปลี่ยนแปลง 1% นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่พี่ต้องให้เพิ่มคือตัวล่างเนี่ยตัวล่างตัวเนี้ยนะครับ ส่วนมากตัวล่างเนี่ยเขาจะเทียบ 1% เสมอนะครับ เทียบ 1% เสมอจำไว้นะครับเศรษฐศาสตร์แปลล่างขึ้นบนนะครับ และตัวล่างเทียบ 1% เสมอนะครับ อย่างนี้ก็คือเมื่อราคาสินค้า Y เปลี่ยนแปลง 1% นะครับ ส่งผลให้ความต้องการซื้อนี่ครับ ส่งผลให้ความต้องการซื้อสินค้า X เปลี่ยนแปลงไปจุดจุดจุดเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยค่าที่เราหามาได้เนี่ยก็เอามาแทนไอ้ตรงจุดจุดจุดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ อันนี้คือความยืดหยุ่นไขว้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงว่าอ้าวพี่แต่ว่าสูตรมันมาอย่างนี้มันแปลกๆนะครับ พี่ต้องเรียนอย่างนี้ว่า ปกติถ้าเราไปอ่านเทคหลายเล่มนะหลายๆเล่มสูตรความยืดหยุ่นเนี่ยจะไม่เขียนไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ จะมีบางเล่มที่เขียนเหมือนกันเล็กน้อยนะครับ แต่ ไม่ต้องกังวลคือทั้งหมดทั้งมวลนะมันคือการแค่สลับข้างเปลี่ยนไปย้ายไปย้ายมานะครับขึ้นอยู่กับเทคนิคของหนังสือเล่มนั้นๆนะครับแต่เล่มนี้พี่แนะนำว่าอย่างนี้ง่ายสุดนะครับจากประสบการณ์สอนไม่ได้ประสบการณ์สอนของพี่อย่างเงี้ยง่ายสุดเชื่อพี่นะครับโอเคนะครับวิธีการแปลนะครับสมมุติว่าสูตรพี่บอกว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนะครับ วิธีการที่เราจะมาทำเป็นสูตรเพื่อหาค่าความยืดหยุ่นเนี่ยนะครับให้เขียนอย่างนี้ก็เป็นข้างบนก็เป็น qx 2ลบ qx 1นะครับอันนี้คือการแปลเครื่องหมายเดลต้าโอเคไหมไอตัวเดลต้าคือการเปลี่ยนแปลงไงเอาใหม่ลบเก่านะครับ2คือตัวใหม่1คือตัวเก่านะครับส่วนด้วยนะครับส่วนด้วยเขาก็เป็นเดลต้า py เหมือนกันนะครับก็เป็น py 2ลบ py 1นะครับจากนั้นทำเป็นเปอร์เซ็นต์คือยังไงก็คูณนะครับอันนี้เป็นเทคนิคอีกอันหนึ่งนะครับเวลาคูณเนี่ยถ้าเราสังเกตดีมันจะสลับขึ้นไปพอดีเลยอันเนี้ยจะอยู่ข้างบนส่วนไอ้ตัว qx 1เนี่ยนะครับจะมาอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับมันจะสลับกันพอดีเป๊ะเลยนะครับก็กลายเป็นคูณด้วย py 1หาร qx 1นะครับเท่านี้เองอันนี้คือความยืดหยุ่นไขว้แบบจุดนะครับแบบจุดนะครับอ่ะเราลองไปดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงมาลุย โจทย์เขาบอกว่าณตลาดแห่งหนึ่งนะครับที่ไหนไม่รู้เดิมราคาเนื้อหมูอยู่ที่150 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ โอเคแสดงว่าตอนนี้สิ่งที่เรากำลังสนใจและโฟกัสอยู่เนี่ยนะครับคือราคาเนื้อหมูถูกไหมครับดังนั้นเอาพี่นะครับแทนเนื้อหมูให้เป็นตัวแปร x นะครับงั้นพี่เขียนไว้ก่อนนะครับเนื้อหมูเนี่ยเนื้อหมูมันคือตัวแปร x นะครับแล้วก็เขาบอกว่านายไบร์ทมีความต้องการซื้อเนื้อหมูอยู่ที่100กิโลกรัมนะครับอันนี้คือความต้องการซื้อคือ Q นะครับขณะที่เนื้อไก่นะครับแสดงว่ามีอีกสินค้าหนึ่งคือไก่นะครับเขาเทียบไก่กับหมูหมูเป็น x ไปส่วนไก่เป็น y นะครับไก่เป็น y งั้นที่แทนตรงเนี้ยนะครับที่แทนด้วยสีแดงไอ้เจ้าไก่เป็น y นะครับโอเคทีนี้ แนะนำนะครับไม่ว่าจะทำความยืดหยุ่นในรูปแบบไหนก็ตามอ่ะพยายามเขียนตัวแปรขึ้นมาให้มันเสร็จก่อนเราค่อยไปแทนค่ามันจะง่ายมากเขียนยังไงนะครับเขียนอย่างนี้อ่ะ ก่อนอื่นแตกสูตรก่อนก็คือ qx 2ลบ qx 1นะครับส่วนด้วย py 2ลบ py 1คูณ py 1ส่วน qx 1นะครับทีนี้แทนค่าตัวแปรเลยนะครับเขาบอกว่าตอนแรกราคาเนื้อหมูเนี่ยนะครับอ่านไปด้วยกันตรงนี้ราคาเนื้อหมูอยู่ที่150 บาทต่อกิโลกรัมนะครับแสดงว่าตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือ px 1นะครับเท่ากับ150 บาทต่อกิโลกรัมนะครับนายไบร์ทมีความต้องการซื้อเนื้อหมูนะครับแสดงว่าเป็น qx 1นะครับ q คือปริมาณ x คือหมู 1 คือตัวเริ่มต้นนะครับ นายไบร์ทต้องการซื้อ100 กิโลกรัมต่อวันนะครับขณะที่เนื้อไก่มีราคาอยู่ที่90 บาทนะครับพอเป็นเนื้อไก่ปุ๊บแสดงว่าเป็น py Y1 เท่ากับ 90 บาทต่อกิโลกรัมนะครับนายไบร์ทมีความต้องการซื้อเนื้อไก่อยู่ที่300กิโลกรัมนะครับแสดงว่านี้คือ QY1 เท่ากับ300กิโลกรัมต่อวันนะครับ ต่อมาราคาเนื้อไก่ปรับลดลงเห็นไหมราคาเนื้อหมูที่เราสนใจอะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะแต่ราคาเนื้อไก่เปลี่ยนแปลงนะครับแสดงว่าราคาเนื้อไก่คือ PY2 ถูกไหม ปรับลดลงเหลือเพียง80 บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็เป็น80 บาทต่อกิโลกรัมทำให้นายไบร์ทมีความต้องการซื้อเนื้อหมูลดลงเหลือเพียง80 กิโลกรัมนะครับคืออยู่ดีราคาเนื้อไก่เปลี่ยนแต่เราไปปรับเปลี่ยนการบริโภคเนื้อหมูเฉยเลยนะครับอันนี้แหละความยืดหยุ่นไขว้นะครับโอเคตอนนี้เป็นเนื้อหมูถูกไหมครับเนื้อหมูก็เป็น QX เป็น QX2 เนาะนะครับ QX2 เหลือเพียง80 กิโลกรัมต่อวันนะครับแต่มีปริมาณความต้องการซื้อเนื้อไก่เพิ่มขึ้นเป็น400 กิโลกรัมต่อวันนะครับแสดงว่านี้เป็น QY เนาะนะครับเป็น QY2 นะครับเท่ากับ เขาบอกว่าเท่ากับ400นะครับโอเคอันดับแรกเขียนมาให้หมดก่อนนะครับแล้วมาดูกันว่าใช้อันไหนบ้างนะครับ ทีนี้มาแทนค่าในสูตรเลยนะครับก็คือเป็นเขาบอกว่า QX2 ลบ QX1 นะครับ QX2 คืออันไหน QX2 คืออันนี้ถูกไหมครับ QX2 ลบ QX1 นะครับก็เป็น80ลบ100นะครับ80ลบ100หารด้วย PY2 ลบ PY1 นะครับ PY2 อยู่ไหนอ่ะมาหา PY2 คืออันนี้ PY1 คืออันนี้นะครับก็เป็น80ลบ90นะครับ80ลบ90คูณด้วย PY1 ส่วน QX1 นะครับก็สลับกันพอดีเลยเป็นคูณ90หาร100นะครับ ทีนี้ก็หาค่าเลยครับ80ลบ100ได้ลบ20ติดลบนะจ๊ะนะครับหารด้วย80ลบ90นะครับติดลบอีก10ก็เป็นลบ10นะครับคูณด้วย90ส่วน100นะครับ ตรงนี้ลบเจอลบเป็นบวกนะครับลบหารลบเป็นบวกเนาะนะครับก็เป็น20หาร10คูณด้วย90หาร100นะครับก็จัดการบวกลบคูณหารให้เสร็จนะครับนี้พี่ก็ตัดอ่ะ0ตัด0นะครับโอเคก็เป็น2คูณด้วย90ได้เท่ากับ180นะครับหารด้วย100 180หาร100มีค่าเท่ากับ 1.8 1.8 คืออะไรวะพี่นะครับ ปกติเวลาเราตีค่าความหมายนะครับของความยืดหยุ่นไขว้เนี่ยนะครับวิธีการตีค่าเนี่ยก็คือถ้าหากว่าได้ค่าออกมาเป็นบวกไม่สนใจนะได้เท่าไหร่แต่สนใจแค่ว่าได้ค่าเป็นบวกนะครับถ้าค่าเป็นบวกปุ๊บเป็นสินค้าทดแทนกันนะครับแต่ถ้าค่าที่เราหามาได้เป็นลบคือสินค้าใช้ประกอบกันนะครับดังนั้นจากข้อนี้นะครับได้ค่ามาเป็นบวกนะครับแสดงว่าเป็นสินค้าใช้ทดแทนกันนะครับโอเคก็เป็น สินค้า ทดแทนกัน นะครับหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า substitute goods นะครับโอเคทีนี้โอเคเขาถามว่าทั้งสองสินค้ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับโอเคทีนี้พี่เสริมให้นิดนึงเรามาแปลความหมายด้วยกันดีกว่านะครับอ่ะพี่ขอลงนี้ก่อนเป็นการทดแทนกันนะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน นะครับอ่ะมาแปลความหมายกันหน่อย นะครับการแปลความหมายก็คือเมื่อราคาสินค้า นะครับแปลล่างขึ้นบนนะแปลล่างขึ้นบนนะครับเมื่อ ราคานะครับสินค้า อะไรตรงนี้สินค้า Y ถูกไหมเมื่อราคาสินค้า Y สินค้า Y ของเราคืออะไรคือเนื้อไก่นะครับเมื่อราคาสินค้าเนื้อไก่ นะครับปปย่อมาจากเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ปันปันนะจ๊ะนะครับเปลี่ยนแปลง 1% ตัวล่างเทียบ 1% เสมอนะครับส่วนตัวบนนะครับก็คือเมื่อราคาสินค้าเนื้อไก่เปลี่ยนแปลงไป 1% ส่งผลให้ ความต้องการซื้อ นะครับตัวบนคืออะไร QX นะครับ QX คืออะไรคือความต้องการซื้อเนื้อหมูนะครับส่งผลให้ความต้องการซื้อเนื้อหมู นะครับ เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ 1.8 เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ 1.8% นะครับก็คือถ้าราคาเนื้อไก่เพิ่มขึ้น 1% เนื้อหมูคนก็จะซื้อเพิ่มขึ้น 1.8% เท่านี้เองนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการหาความยืดหยุ่นไขว้นะครับแล้วก็บทเนี้ยไอตัวความยืดหยุ่นเนี้ยนะครับมักจะเป็นบทตายนะครับก็คือโอ้เก่งมาจากไหนมาแพ้บทนี้ตลอดเลยนะครับโอเคงั้นก็วันนี้นะครับสำหรับความยืดหยุ่นไขว้นะครับก็น่าจบลงนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเจอกันครับ